อารามอะไรออกไปออกไปอย่า อีกกี้
Nope.
โอเครอคิวสองลบ ฟิกเกอร์ ทุบ สู้ๆงัด คิวสองลบ ทุบหน้าไปหนึ่งที โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Play Game 24 ชั่วโมงนะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า หยานกันนะครับ โอเค วันนี้จะมาเล่นในตำแหน่งของ ออฟเลนกันนะ รูนที่ใช้วันนี้ใช้เป็น เหล็ก10แล้วก็ตรงกลางสปิริตแล้วก็ดากอนคอนะครับ พลังแฝงเป็น ดาบปักนะครับ โอเคทำไมอารัมมาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเราต้องชนเลงแม็กหรอ อ๋อ นี่ไงมา อ๋อ เหมือนแม็กเขาลืมเปลี่ยนของหรือเปล่า โอเคครับจังหวะนี้ก็ มารอแท็กกลางช่วยเพื่อนกันครับ เดี๋ยวรอป่าแป๊บๆนะครับ โอเคให้ป่าแท็กด้วย ตัวเมจเราไม่ได้นะ โอเค แม็ก ตีนกนะครับ อ้าว ทำไมยืนนิ่งล่ะ เอา ยืนนิ่ง เอาแบบนี้ผม <laughs> ไม่ได้ฉวยโอกาสนะ คุณยืนนิ่งเอง ตีน้อยขอตีน้อย ขอตีน้อย เอาจะได้ไหมเนี่ยเอา โอ้ ไม่ได้อะ เกาะเขาเองอะ โอเคเราเวล4แล้ว แต่ว่าในป้อมไม่น่าจะไหวนะ เดี๋ยวเราไปแท็กกลางดีกว่า โอเคเพื่อนไม่มาเอาเราก็เทคเลยแล้วกันไม่แท็กละ มันจะนัวอยู่ตรงมังกรนะ โอเคเราไปเติมไฟก่อน อันติมาจังหวะนี้ อันเล่น ทุบหน้าหน่อยทีโอเค โอ้เลือดเขายังเต็มเต็มอยู่เลยกลับก่อนนะ ตัวเราต้นเกมยังแบบไม่เกี่ยวกาดมาก แม็กล็อกมาแบบนี้ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นเจาะเกาะเล็กแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นตัดเลือดนะ เพราะว่าฝั่งนู้นมีไออันเลนด้วยไง ต้องเผื่อได้บวกกัน1-1เลยแบบนี้ได้ไม่ตัดเลือดไปสู้มันนะ ก็เราไม่น่าจะสู้อันเลนได้นะ ขอทุบหน้าหน่อย บิงออก โอเคเพื่อนกระโดดแล้ว วันนี้ รอ ทุบอันสวย โอเคกลับไปแก้คลิปแล้วต่อครับหน้าที่ของออฟเลน อย่าให้ป้อมแตกเด็ดขาด แล้วก็ต้องเติมเพื่อนด้วย เดี๋ยวได้จากการเล็กละ ขึ้นตัดเลือดเลยละกัน ตอนนี้ยังสกอร์ 2-2 อยู่นะ ยังไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบมาก อีกที
Creating art on Green Mountain.
เคลียร์เลนชิวๆครับเราไม่มีอะไรทำ <laughs> เดี๋ยวรอเวล 12ดีกว่า มาสักหน่อยไหมล่ะแม็ก สักหน่อยไหมล่ะ ปัก ตายนะ สกินนิ่ง ทุบหนึ่งที เรียบร้อย เอานกกันดีกว่า สรุปตัวนี้เป็นนกนะ ใช่นกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัวแปลกๆมีหางด้วย เหมือนข้างล่างอันเลนจะบวกล่างบ่อยนะ คลิปเล็กก็แล้วกัน
Uncultured brutes, all of
เจแม็กมา
What do they know of an artist's struggle?
โอ้เพื่อนเราโดนตรงกลาง ช่วยทันไหมเนี่ย โอ้ช่วยไม่ทัน ขอทุบหน่อย ขอทุบให้แชร์ครับผมจะไปแก้คลิปละ ถ้าเราเจออันเลนเนี่ยมันสวนเราเลยนะ มันยืนตีสู้อยู่นั่นเนี่ยมันไม่หนีเลย โอเคแม็กเหมือนจะไปกลาง ข้างล่างกันบวกกันอีกแล้ว โซโล่ตายนะโดนอารามจับหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องของเราตอนนี้ เรื่องเราตอนนี้ก็คือขอเคลียร์เลนก่อน
This is not what I want.
โอ้แม็กล็อกว่าจะเข้าอันเลนนะแต่ว่าเห็นแม็กมันเปิดตา แต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้ล็อกเราไปล็อกซุปเปอร์ ไปล็อกแอร์แบทแมน โอเคขอ stack หนึ่ง stack ครับ โอเคตรงกลาง เหมือนเพื่อนจะถอยแล้วนะ เราก็ไปเคลียร์คลิปแล้วกัน โอเค ออฟเลนเราไม่ต้องอะไรมากนะ บวกได้เราก็ค่อยช่วยเพื่อนบวก ถ้าบวกไม่ได้เราก็ เคลียร์ creep พยายามเคลียร์ creep ก่อนฝั่งตรงข้ามนะ เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น โอเคแม็ก อยากลองงัดหน้าแม็กด้วยปึ๊บแบทแมนก็จะมาแล้วแหละ สักหน่อยละ ปักปัก มาดิอันติ คิวหนึ่ง ทุบ โอเคเดินไปครึ่งหลอดก่อน นิดนึงอีกนิดนึง ไปแล้วจ้า ข้างล่างอเลนอยู่ล่างตลอดเลย เราเล่นสบายอยู่นะแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ <laughs> ข้างล่างยอนกับโตโร่นะ โอเคแบบนี้ได้ป้อม
Uncultured brutes, all of them.
เดินไป โอเคป้อมแตกแล้วไปได้เดินเติมเกมรัวๆแล้วแบบนี้
To paint more.
เดี๋ยวเราเรียกเขาจะมาคลิปกลางให้เขาดีกว่า เรามาคลิปเราก็ได้ เช็คเลดบัฟสักหน่อยโอเคไม่อยู่
Uncultured brutes, all of them.
ล่างค่อนข้างเดือดนะ โอเคแบบนี้ กลางได้นะเนี่ย โอเคล็อกย้อนเฉย โอเคในเมื่อคุณไปล็อกย้อนก็บายบายป้อมกลาง เป็นของเราเกมชนะที่ป้อมครับ โอเคเนาะโอเค ไปไป มีอะไรนะ
Now, the others must be
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยตี
Ecstasy
แม็ก เอาลำมาลำเปลี่ยนแล้วไปล็อกเพื่อนเรา นี่ขอลำใส่แม็กหน่อยเฮ้ยอีกทีมา เฮ้ยแรงโพดแรงโพดเฮ้ย โอ้โห แรงจัด โอเคครับ จังหวะนี้ ขอทุบหน้า โอเค สวย ได้สอง ได้สอง มั้ง โอ้อเลนแบบว่าฟันแรงมากอะ สู้ไม่ไหวนะ รอก่อน แมนโดนช่วยเพื่อนหน่อย อุ้ย โอ้โห โดนอิกกี้ ไม่ได้ลำเลย โอเค แม็กตีป้อมเรานะ มาดักกลางก่อนเผื่อมีใครหลุดมา
Uncultured brutes.
แม็กล็อกอีกแล้ว ย้อนมาเนี่ย ล็อกย้อนมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกี้ มา ทำเยอะใช่ไหม ขอ skill หน่อยปั๊บปั๊บ โอเค เพื่อนได้3เพื่อนได้2ตาย1
Now, the others must be
ตอนนี้เกมกลับมาทรงๆอยู่นะ ตอนแรกเหมือนจะนำนะ นี่กลับมาทรงเท่าเดิมแล้ว รีบดันคลิปสูงก่อน เพื่อจะได้เล่นง่าย ถ้าปัญหาของผมมันคือตัวอันเลนแหละ แล้วก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าไฟแบบพร้อมเพื่อนเท่าไหร่เลย สงสัยต้องเริ่มเล่นแบบกับเพื่อนแล้ว เพราะว่ามันก็เลทเกมแหละ13 นาที ตีทันไหมเนี่ย14 นาที น่าจะทันละ อารามอารามอะไรออกไปออกไปอย่าอย่า อีกกี้ โอเครอคิว2ลบ ฟิกเกอร์ ทุบ สู้ๆงัด คิว2ลบ ทุบหน้าไปหนึ่งที โอ้ เกือบตาย โอ้ โอเครอเลี้ยวไม่เอา ถอยถอย โอเค อันเลนอยู่กลางนะ เราเลี้ยวจะเอาหรือเปล่า โอ้ไม่ถึงคอมโบผิด เมื่อกี้ต้องเป็นสีส้มอะ ตอนเมื่อกี้ผมเล่นสีฟ้าไง ผมชอบเล่นสีฟ้านะ รู้สึกว่ามันงัดแรงดี นี่แม็ก จะวัดปะล่ะจะวัดปะล่ะเลทเกมแล้วนะ โอเค เพื่อนเราเหมือนจะรอดาร์กนะ อ้าวแม็ก เดี๋ยวขอจัดการตัวที่ไม่ชอบล็อกเพื่อนก่อน ชอบล็อกเพื่อนใช่ไหมชอบล็อกเพื่อนใช่ไหม วาร์ปดิเปิดตีดิ เปิดตี เปิดตีเดี๋ยวนี้ อ้าว เอ้า ไม่เปิดนะ เอาไม่เปิดก็ ตายไปเลยครับ โอเค เอลสุลำล็อก เอ้ยโดนลำล็อก ย้อนโดน อิกกี้ จะห้าวโอ้ ตายเลยเพื่อน โอ้เอลสูน้ำแข็งหลบด้วย โอเคเราเลี้ยวมาจังหวะนี้ จะได้ไหมครับโอเคได้หนึ่ง โอเคแม็กด้านล่างนะ รอทำเว็บคลิปเพื่อนก่อน ว่าดาร์กเกิดด้วย เคลียร์ดาร์กปะเนี่ย โอเคต้องรีบไปก่อน เอ้า โอเคเป้าหมายเดิมอีกแล้ว คราวนี้แมทแมนโดน ทุบหน่อย ดิ ลำ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ลำมันแรงโพไม่ใช่มันแรงหรอกมันทำให้เราเล่นไม่ได้4ต่อ 4นะ โอ้ ใจเย็นนะเพื่อน ใครก็ได้ไปโดนลำล็อกที อ๋อมาดิเล่น ขอทุบหน่อย อีกกี้ ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวด้านล่างอ่ะ เพื่อนโดนล็อกอีก ขอทุบหน่อยโอ้โหมันสกัดไม่ได้ <laughs> โอ้ ไอพีเพื่อน มีสองตัวโดนนะมีแบทแมนแล้วก็มียอนอะโดน ยอนนี่ร้องเลย มันมีวอร์ดตรงนี้เอายาวอร์ดกัน
The others must be creating art on Dream Mountain.
ทันตาย โอเคกี่ดาวเขาตายสาม ไอ้ดาร์กแล้วน่าจะเล่นง่ายแล้วนะ ถ้ายอนเกิดมาแล้วก็รวมกันน่าจะจบง่ายๆแล้วแหละ ว่าทีมเราก็เลดเกมโหดโหดกันนะรอเลี้ยวยอนอะไรเนี่ยมีตัวผมได้ยาม โอเควันนี้ขอเซตของกันใจกัน ลึกแก้วแล้วก็เคียว เนี่ยเซตไว้สาม เซตไว้สามชิ้นนะ <laughs> คอยดูว่าจะได้กดสักชิ้นหรือเปล่า กดไม่ชอบไม่ทันอ่ะไม่กดไม่ติดด้วย อ๋อตัวโล่โดน ตัวโล่โดนมานะ โอเค โดนล็อกไปแล้ว <laughs> มึงล็อกไปเองนะ ขอบคุณครับที่ล็อกให้ เอาตายพร้อมกัน มาดิแม็ก เอลซู แต่ว่าจบเกมแล้วจบเกมละ โอเค จบเกมครับ Victory โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Yan ออฟเลนนะครับ <laughs> อาจจะไม่ได้มีแบบสอนอะไรมากนะครับ เพราะผมก็ ไม่ได้เป็น main Yan นะครับ แต่ว่าหยิบมาเพราะว่ามาเจอแบบว่าพวก fighter เยอะๆอะไรแบบนี้ครับ Yan จะเก่งกับพวก fighter นะครับ มันชอบเจอพวก fighter แต่ว่าไม่ชอบตัว stun เยอะๆนะครับ ว่ามันจะทำให้แบบ มันทุบไม่โดนอะสำหรับผมชอบเล่น stack ฟ้าไม่ชอบตัว stun <laughs> โอเค และได้ MVP ก็ skill 2 Yan มันหลบพวก CC ได้นะ ถ้าเราใช้ถูกจังหวะ โอเคครับ ฆ่าไป10ตาย5 assist 5โอเค อันนี้เป็นของในเกมนะครับที่ออกมา แล้วแต่เราเลยนะ โอเค สร้าง damage 130,000รับ damage 100,000 ผมรับ damage ไปเยอะขนาดนี้เลย โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า